วันนี้เรามาทำไข่น้ำกันครับ ส่วนประกอบก็จะมีไข่ หมูสับ ต้นหอมผักชี กระเทียมเจียว ขั้นตอนที่หนึ่ง ตอกไข่ ตีไข่ ใส่ซอสเล็กน้อย ตั้งน้ำจนเดือด ใส่หมูสับ ตามด้วยเครื่องปรุง ปรุงรส รสหมู ผงนัวนิดหน่อย พริกไทย น้ำเดือดอีกครั้งใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ ไข่เริ่มสุกใส่ผัก หอมผักชี ดับไฟ กระเทียมเจียว พริกไทยป่น เสร็จพิธี